นี่มันโปรไหมวะเฮ้ย
อันนี้อันนี้มันมันมันไม่ได้กดวิ่งไงนะมันมันอันมือเอา
อ่ะเอาแล้วครับสวัสดีครับ
เอออัด
วันนี้ผมน่าจะเจอโปรหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
ผมไล่เฮ็ดแม่งเลย
วิ่ง
โปคือกระจอก
คือผมลงแรงแล้วมาเจออ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ให้ให้ปูแบกหรือเปล่า
เอออะโปรแบบหรือเปล่า
อ่ะต้องขอกราบสวัสดีก่อนนะครับวันนี้อยู่ผมนะครับดีเอ็ม Channel นะครับอ่ะ ไม่รู้ว่านี่โปรเปล่าคือผมวิ่งอ่ะผมวิ่งอยู่ดีอ่ะอยู่ดีแม่งหัวผมแตกเลยทุกคนดูมันวิ่งทุกคนดูเนี่ยผมให้ดูก่อนนะไม่มีเคนลี่นะทุกคนสังเกตที่ skill มัน
ทำไมน่ะ
เอ้ยมันเห็นหรือเปล่า
มันทำไมอ่ะ เออมันทำไมอ่ะ มันมองอยู่หรือมัน
เฮ้ยมันทิ้งไอ้วอลเฮ้ยมันว้าไปไหน
เฮ้ยเหมือนมันวาร์ปไหมน่ะ
เฮ้ยมันทิ้งไอ้วอลให้เพื่อนมัน
เออมันวาร์ปวะน่ะ
ไม่รู้อ่ะ อยู่อยู่อยู่ดีผมก็เจอยิงตายสองนะครับไม่รู้มันโปรไหมแต่เนี่ยทุกคนดูมันยิงเอ้า
โอ้ว่ะ ทำไงโอ้โห
หนัก โอ้โห
ชัดเจนเลยชัดเจนเลยชัดเจน
โอ้ ชัดเจนเลยครับนี่โปร
ชัดเจนเลยไอ้เหี้ย
เจนเลยทุกคน
นะครับ
ควาย
ก็ขอฝากไปถึง จี เอ็ม ด้วยนะครับกรุณาแบนมันด้วยนะครับ
ชัดเจนเลย
โอ้โห
ชัดเจนเลยทุกคนมันโกงดูดิดู
โอ้ โห
เรียบร้อยครับผม
ดู
โอ้โหมอลองเลย
ถ้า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 มันโกงผมด้วยปัญญาอ่อน
โอ้โห
โอ้โห โอ้ไอ้เหี้ย
กูไม่เคยเจอโปแบบนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย
โอ้ไม่ไม่เคยคิดครับว่าจะเจอโปรอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ทำไมมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ถ้ารู้วิธีกำจัดโปแบบนี้นะเอาความเป็นจริงอ่ะมันต้องตั้งไอ้วอตั้งไอ้วอ
มันมันมันลอกตัวนอน มันลอกตัวนอน
ถ้าถ้า
โอ้อะ
แบบนึงพี่ถ้ามันตั้งเป็นโปแบบเนี้ยมัน มันจะล่อหัวระยะไก่แต่ถ้าระยะไก่หรือเอาไอ้วอต้องมีไอ้วอไปสกัดมันมันก่อน
โอ้โห โอ้โห คือตอนนี้ผมมาเล่นอยู่บ้านเพื่อนนะครับแล้วก็อยู่ดีก็มาเจอโปรอย่างนี้ก็โอ้โห
ครับอ่ะทุกคนรู้อย่างมันเล่นดิ
แม่งเล่นปู่ไอ้ควาย
ดูมันเล่นดิ
นี่ นี่นี่เป็นครั้งแรกอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเจอแบบโปรอย่างนี้จ่ายๆนะครับเพราะแต่ก่อน
มึงต่อยแม่งยึดขี้
เออ
แต่ก่อนผมก็ไม่ค่อยเจอจ่ายๆแบบนี้แต่ครั้งนี้โอ้โหเต็มๆนะครับ
เต็มหัวจริงๆด้วย เดี๋ยวเกมต่อไปเล่นต่อกำลังจะมาแบบดันแรงอ่ะใช่ไหม จะมาดันแรง
ทุกคนดู
เฮ้ยบวกบวกเพื่อนให้มันแบกอย่างนี้ กดกดเยี่ยมกดเยี่ยมกดเยี่ยมให้มันกดเยี่ยมให้มัน
ฮัลโหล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  แบบแบบด้วย
มันไม่ได้ยินเนาะ
โอ้ไม่คิดไม่คิดเลยครับว่าโอ้โหจะมาเจอโปรอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราดูดูจนจบเกมเลยนะครับว่า
แม่งปืนใช่ไม่ใช่
เฮ้ยมันเห็นเหรอเห็นเหรอ
โอ้มันเห็นนะ โอ้ยเฮียร้อยเมตรมันยังเห็น
งานบ้านแอ
โอเค
แม่งปืนช่วงปืนชาร์จก็ไม่ใช่
ลเห็นสกอร์ไปละเห็นสกอร์ไหมล่ะมันอยู่บ้านแอล
โอเคได้คลิปลงแล้ววันนี้
เก่งๆใหญ่ปืนยิวยิง
โอ้ โอ้ทุกคนขอขออัดต่ออัดต่อต่อ
<laughs> เราจะไม่ใช่เลย
แม่
อ่ะ
ต่อจะจบคลิปอ่ะ
งเอ้ยกูว่าทะลุหินดิถ้าอยู่ใกล้ไม่เหลือหรอก
ดูมัน
ตอนนี้ตอนนี้ผมมาเก็บแรงบ้านเพื่อนแล้วก็โอ้โหเจอโปรอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ
เฮ้ยมันวาร์ปไหมน่ะ
เออเอออยากจะบอก
เอ้ยโอ้
โอ้โห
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 แม่งว้ามาเลยว้ามา
ว้าว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เลย มึงเปิดโปรกี่บาทกันวะเนี่ยถามมึงสารว้ามาเลยอ่ะ
ว้าวสุดยอดไปเลยนะฮะ
ฝากไว้ถึงหัวจี
กูอยากทุ่มทีมมาเจออย่างงี้แท
เออ จีเอ็มอ่ะ
้ไอ้เหี้ยเอ้ยแบกกูดีดีเลยนี่
แม่อยากเจออีกแล้วอ่ะอยากอยากอยากเจอให้เพื่อนมัน จังเลยอ่ะ
คือ โอ้โห เจออย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้ไปลงแล้วก็ซึ่งโอ้โหช่องผมไม่น่า แล้วผมจะให้เพื่อนผมช่วยกันแชร์นะครับ
คือระหว่างนั้นที่ไม่ได้อัดอ่ะคือแบบกำลังจะอัดคลิปใช่ไหมแล้วพอนั้นพอกดเข้าเกมมาเลยยังไม่ได้อัดเลยเพราะนั้นเพราะนั้นพอมาเจอเนี้ยยิงหัวสองตัวแตกอะใช่ไหม
คือจริงๆผมกำลังจะอัดคลิปนะครับ เพื่อมาลงวันนี้นะ แต่ว่ามันเจอโปรก่อนนะครับ โอ้โห
มันมันมันไม่ยอมยิง เอ้ยเจอ เอดับเบิลยูเจอ
น่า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 เป็นไง
เอดับเบิลยู โอ้ยข่าวหินโอ้
เฮ้ย
โอ้โห
โห
เฮ้ยเขายิน
เออไอ้โง่
อ้าว
มาแล้วเย้
โง่
โอ้สุดยอดนะผม
นี่แหละแบบนี้แหละ
โมโง่เอ้ยมันข่าวอยู่ในหิน
โอ้เหี้ย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมายิงเพื่อนมาช่วยเดี๋ยวเฮ้ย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 
เออ
โอ้โหชุบชุบมหาเทพขึ้นมาไอ้แก้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เออไอ้เหี้ย
มึงรีบไปตายดิโป๊บ้า โอ้โห
โอ้โห
คลิปนี้คลิปนี้ที่มีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะ
เป็นโปรเป็นเป็นเป็นโปรเป็นเป็นโปรที่โห
หลายบาท
แย่มากอ่ะ แย่มาก
หลายบาทหลายบาท
เข้าลงทุกโปรเลยมากเนี่ย
โอ้โหเอาโปแล้วหัวเลย
เล่นเพื่อเหี้ยอะไรไว้คุย
แบบตั้งค่าไม่แบบ เออทุกคน
ไม่ไม่มีปัญญาเก็บแรงเหรอถามจริงๆอ่ะ คือไม่มีปัญญาเก็บแรงเนี่ยนี่ผมโกนะ
เออ
นี่ผมแรงโกนะ
เออหนูหนูแรงโปยังเล่นโปไอวีอยู่เลย
โอ้โห
โอ้โหว่ะไอ้ไอ้อันนี้ไม่ไม่จำกัดกูดูทรงไอ้เหี้ยเอ้ยมันมันจำกัดแหละกูดูทรงแหละ
โอ้ เออไอวอลไม่จำกัด
ไอ้ไอ้ไอ้บอลมดอ่ะ
เลยไม่จำกัดหรอก
นี่ดูดิไม่จำกัดเลย
โอ้โห ว่าแม่งสองคนเลยไม่เหรอ
โปสองคนเลยไหม
ไปดูอีกคนหนึ่งดิ
ทุกคนนึงแพ้แพ้บ้านมันอาจจะใช่โผนะทุกคนนึงอ่ะ ไปไปดูอีกคนนึงดิ
ไปดูอีกคนหนึ่งดิ
อีกคนเฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยนั่นเก็บหมดแหละ
คะแนนชัดเจนเลย
ไอ้เหี้ยควยออกเลย
โอ้ยออกแม่งเลยสัส
โอ้ไฮโปแบบ
โอ้ยปล่อยหัว
ยังไงก็ขอให้โดนหมดตี้นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นแคนเดียวกันมั้ง โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้นะครับ อ่ะกายพร้อมใจพร้อม
เออบอกพี่
อินโทรมาครับ แต่ต่อคลิปนี้รอไปลงนะครับ โอเคไป
終わらせない夢の先終われない未来だろう信じてみろ自分だけに。